มาดูซิว่า ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่สมบูรณ์นะครับในเรื่องของการมีสติปัญญา มีในเรื่องของการสร้างในเรื่องของความก้าวหน้านะในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นหาโอกาสต่างๆที่มีโอกาสเป็นไปได้อย่ารีรอที่จะแก้ไขนะครับในเรื่องของหนี้สินต่างๆในเรื่องของรายจ่ายต่างๆก็เร่งทำนะเร่งเก็บเงินเร่งลงทุนให้เรียบร้อยไม่ใช่ในอนาคตมีเรื่องรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณควบคุมไม่ได้ด้วยในเรื่องรายจ่ายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากอนาคตนั้นคุณเร่งเก็บเร่งสร้างเงินสร้างทองในปัจจุบันจะดีกว่าอย่ารีรอและอย่าใช้หมดเดี๋ยวมันจะชักหน้าไม่ถึงหลังในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของ การเงินตัวคุณในห้องนี้ ไพ่ขึ้นเป็นเลขห้า ไพ่ขึ้นเป็นเลขสองนะครับเลขห้าเสริมในเรื่องของสติปัญญาเลขสองเสริมในเรื่องของความมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้นด้วยสติปัญญาของตัวคุณเองนะแล้วเนี่ยทำให้เงินคุณไหลเวียนดีจากการที่คุณมีทั้งสองเลขนี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับไม่ว่าคุณจะทำเป็นวอลเปเปอร์ไม่ว่าคุณจะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนการเงินของตัวคุณให้มีความปังมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ จุดเด่นตัวตนของตัวคุณเนี่ยถึงแม้ว่าในวงช่วงเนี้ยคุณมีจินตนาการที่ดีนะครับ ในเรื่องของตัวคุณมีความมั่นใจนะในการทำทุกสิ่งอย่างด้วยการที่คุณรู้จักตัวตนของตัวคุณเองนะครับรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรแต่บางสิ่งบางอย่างหากมีมากเกินไปหรือคุณมุ่งมั่นเกินไปนะและหลงตัวเองเกินไปเนี่ยมันทำให้มากลับมาทำร้ายตัวคุณเองได้ด้วยนะครับในสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องทำความเข้าใจตัวเองดีๆว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นคืออะไรกันแน่และสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรไหมกับคนรอบข้างไม่ใช่นั่นสิ่งเหล่านี้มันจะแว้งกัดเข้ามากัดตัวคุณได้นะเป็นเหมือน การกระทำของตัวคุณเองจะนำพาซึ่งความทุกข์ย้อนเข้ามาตัวคุณนะครับต้องระวังให้ดี มาดูเรื่องของไพ่ขลักนะครับจะเตือนอะไรข้อเสียตัวคุณนะครับไพ่ก็เป็นอธิษฐานนะครับ ในเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณอาจจะ ไม่พึงพอใจนะในสิ่งที่เป็นในสิ่งที่พบสิ่งที่ทำในห้วงช่วงนี้นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างคุณเองต้อง มีความศรัทธานะมีความศรัทธาที่จะ สำเร็จมีความศรัทธาที่จะเชื่อมั่นในตัวเองมีความศรัทธาที่จะให้ทุกๆอย่างมันเป็นไปได้ด้วยการกระทำของตัวคุณทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากความมั่นใจของตัวคุณนั่นแหละนะครับมันเป็นความเป็นความเชื่อที่คุณต้องรู้จักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นและสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณพบเนี่ยคุณจะเกิดความมั่นใจมากขึ้นว่าเฮ้ยเออคุณเองก็ทำได้นะเริ่มพอใจในสิ่งที่ทำได้แล้วนะสิ่งที่มันผิดพลาดไปในอดีตไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่ได้เป็นการสร้างพลังจิตพลังใจตัวคุณเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับ มาดูในเรื่องของคนรอบข้างสภาวะแวดล้อมนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขังเตือนในเรื่องของไพ่แกะดำนะครับไพ่แกะดำหมายถึงเรื่องของการที่คุณเองอยู่ห้อมล้อมนะกับคนที่เฝ้ามองตัวคุณเป็นที่คุณรู้ทำให้คุณรู้สึกแบบอึดอัดใจนะครับว่าเฮ้ยไม่อยากให้ใครมาคาดหวังกับตัวคุณเยอะนะครับแล้วบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่สามารถพึ่งใครได้นะคุณในช่วงนี้เหมือนแบบต้องพึ่งตัวเองต้องทำด้วยตัวเองต้องสำเร็จด้วยตัวเองอ่ามันเหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้แต่ให้รับรู้ว่าให้คุณพิสูจน์ตัวตนของตัวคุณในช่วงนี้ไปให้ดีที่สุดก่อนไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากและสิ่งที่คุณทำคุณทำได้อยู่แล้วนะครับและคนรอบข้างคนรอบตัวก็จะมาช่วยเหลือตัวคุณในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับ มาซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกริยะ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ไต่เสียฮุกโจนะครับอ่าไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานของ ความสำเร็จพลังงานของความคิดที่ว่องไวความคิดที่ฉลาดหลักแหลมไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามคุณสามารถ ทำให้เกิดความสำเร็จได้นะครับแล้วสิ่งต่างๆที่คุณเองสร้างสิ่งต่างๆที่ตัวเองคิดเนี่ยให้ทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถและสิ่งที่คุณ สร้างความปรารถนาดีเนี่ยก็ย่อมสำเร็จและแนะนำให้คุณไปไหว้ไต่เซฮุกโจ้นะครับหรือเทพเจ้าเฮงเจียเนี่ย เพื่อจะให้ท่านประทานพรให้กับตัวคุณให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับคุณสามารถจะไปไหว้เจ้าพ่อเฮงเจียที่ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียพระบาทน้อยสวนผักกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อจะให้ท่านประทานพรให้กับคุณในห่วงช่วงนี้นะครับ ต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ในเรื่องของพลังงานของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยในเรื่องของความมั่นใจนะในเรื่องของการที่คุณได้รับพลังงานการคุ้มครองนะจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับคุณสามารถจะไปไหว้เสริมก็ได้นะครับที่วัดจุฬามณีนะที่จังหวัดสมุทรสงครามนะเพื่อจะให้ท่านเนี่ยประทานพรให้กับคุณมีแต่ความสำเร็จนะครับในเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องการงานเรื่องการเงินนะครับเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์เรื่องความโชคลาภนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จากแรงอธิษฐานแรงศรัทธาของตัวคุณในห่วงช่วงนี้นะครับ มาดูในเรื่องของไพ่บุญญาภินิหารนะครับไพ่ว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการทำบุญโลงศพนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของการใส่บาตรกับพระบทใหม่แล้วก็มีเรื่องของการกตัญญูต่อบิดามารดานะครับเอ่อในเรื่องของสิ่งที่คุณสามารถจะเสริมหรือสะสมบุญในห้องช่วงนี้นะครับก็ให้คุณเนี่ยทำบุญนะกับโลงศพเพื่อจะหนุนนำให้ในเรื่องของความสำเร็จนะครับในเรื่องของการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาได้ดียิ่งขึ้นรวมไปถึงการสร้างบุญด้วยการใส่บาตรกับพระที่บวชใหม่นะครับเพื่อจะนำให้คุณนะมีพลังงานที่ดีขึ้นนะสิ่งที่คุณปรารถนาอยากได้เงินอยากได้ทรัพย์หรืออยากได้ความสำเร็จเนี่ยก็สามารถใส่บาตรกับพระบวชใหม่ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการที่ถ้าใครอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับกับหน้ามือไปหลังมือเนี่ยให้คุณกตัญญูต่อพ่อแม่ของคุณนี่แหละนะครับกลับไปกราบเท้าพ่อกราบเท้าแม่ของคุณนะขอพรจากพ่อแม่ของตัวคุณนี่แหละจะได้รับพรอันประเสริฐนะเป็นพระอรหันต์ในบ้านเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตตัวคุณเนี่ยดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของไพ่ขลังนะครับ จะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขลังขึ้นในเรื่องของการเตือนนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอัตคัด ในเรื่องของใจตัวคุณเนี่ย อย่าคิดนะ อย่าคิดว่า คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความรักนะ อย่าคิดว่าความรักเกิดกับคุณไม่ได้นะครับ อย่าคิดว่าอดีตคุณเจออะไรมาแล้วจะเป็นแบบนั้นอีกนะครับ ในเรื่องต่างๆ อย่าดูถูกดูแคลนตัวเองนะ จริงๆแล้วคุณก็มีความสุขได้ ให้พื้นที่จิตใจตัวคุณให้มีความสุขบ้างนะครับ อย่ามัวแต่คิดทุกข์คิดลบ โดยปิดกั้นความรักดีๆที่เข้ามานะครับ เพราะคุณเองเนี่ยมันเป็นตกในเรื่องของจิตใจมากกว่าเนี่ยไพ่คือมันกระทบความรู้สึกนะมีหลายอย่างที่มันเอาแต่เรื่องอดีตเนี่ยมันชักนำพาจิตใจตัวคุณให้ให้มันแบบ กระทบจิตกระทบใจไม่สบายใจตลอดเวลาไพ่จึงขึ้นเป็นในเรื่องของการเนี่ยต้องเดินทางนะเออต้องหากำลังใจตัวคุณเนี่ยให้ดีขึ้นไม่งั้นเนี่ยคุณเองก็จะเริ่มต้นรักใหม่ๆได้ยากเลยทีเดียวนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกิริยะนะครับ ไพ่ขึ้นครอบครูนะครับไพ่ครอบครูเนี่ยเป็นในพลังงานของครูบาอาจารย์เลยนะโดยตรงเลยนะครับและดังแล้วเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยมีครูบาอาจารย์ดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับทุกคนที่มาฟังคลิปนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นคำที่ครูบาอาจารย์บ่งบอกให้กับตัวคุณเนี่ยอยู่ในศีลธรรมนะครับแล้วก็ละวางสิ่งที่เป็นหรือเกิดขึ้นในอดีต เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยใจที่ดีนะครับแล้วคุณจะพบเจอสิ่งดีที่คุณน่ะปรารถนามากยิ่งขึ้นนะครับครูบาอาจารย์จะคอยหนุนนำให้คุณน่ะ สมหวังในความรักมากขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระถังซัมจั๋งนะครับไพ่ขึ้นพระถังซัมจั๋งบ่งบอกถึงเรื่องของการอุปสรรคปัญหานะคุณจะสามารถ ทลายไปได้ฝ่าฟันไปได้ต่อสู้ไปได้เพียงแค่คุณต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งนะละวางสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นความโกรธความโลภความหลงต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณในระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยมันอาจเจอสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างมาเยอะมันก็ถามว่าสำคัญไหมมันก็มีจุดที่ทำให้เป็นบทเรียนให้คุณได้เรียนรู้และเข้มแข็งมากขึ้นมากกว่านะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ให้คุณอ่าอธิษฐานนะในเรื่องของพ่อแก่ฤาษีนะครับ ได้ทั้งร้อยแปดตนเลยนะอืมแล้วแต่บุคคลนะหรือเราสามารถจะเป็น อ่าบูชาหรือว่าไหว้เกี่ยวกับ พระฤาษีนารอดนะครับคุณสามารถจะไหว้ที่บ้านของคุณก็ได้นะครับหรือตั้งจิตอธิษฐานณตอนนี้ก็ได้นะครับเรานำรูปลักษณ์ภาพที่ขึ้นมานะให้คุณอธิษฐานจิตถึงพ่อแก่ฤาษีเพื่อจะหนุนนำให้ความรักของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาปฏิหารนะครับจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการทำบุญนะเกี่ยวกับน้ำนะครับการถวายปัจจัยค่าน้ำนะครับแล้วก็ การถวายน้ำปานะให้กับ วัดวารามต่างๆหรือพระภิกษุสงฆ์นะครับรวมไปถึงการไปถวายสังฆทานด้วยนะครับเพื่อจะหนุนนำดวงของตัวคุณเนี่ยให้พ้นเคราะห์ต่างๆนะพ้นในเรื่องของความทุกข์ต่างๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ลองที่จะไป ทำบุญถวายสังฆทานเนี่ยสักสามวัดนะสามวัดเพื่อจะหนุนนำให้พลังบุญตรงเนี้ย หนุนนำนะความที่คุณปรารถนาจะมีความรักที่ดีเนี่ยก็จะสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ขอให้ไปทำในช่วงเดือนนี้นะทำให้ครบทั้งสามวัดนะและถวายสังฆทานเพื่อจะหนุนนำชีวิตของตัวคุณให้มีความรักที่ดีเข้ามามากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าเลขมงคลนะครับเป็นเลขอะไรในช่วงนี้ ไพ่ขึ้นเป็นเลขแปด ไพ่ขึ้นเป็นเลขเจ็ดนะครับทั้งเลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดเสริมในเรื่องของความรักของตัวคุณให้มีความมั่นคงมากขึ้นกระจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหามากขึ้นไพ่ขึ้นเลขเจ็ดพลังงานของพระเสาร์อยู่แล้วนะครับนั้นหนุนนำให้ตัวคุณเนี่ยฝ่าฟันทุกๆอุปสรรคไปได้ด้วยนั้นคุณนำเลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดเอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าทำไวเปอร์จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนนำดวงของตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นเชื่องช้านะครับไพ่เชื่องช้าหมายถึงคุณไม่ต้องเร่งรีบนะในความสัมพันธ์จนเกินไปถ้าหากใจตัวคุณเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับในเรื่องความรักเอาให้คุณมั่นใจก่อนนะเมื่อมั่นใจแล้วเนี่ยความรักมันก็จะดีได้นะถ้าคุณไม่พร้อมมันยิ่งเร่งความสัมพันธ์จนเกินไปคุณอาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจต่อคุณก็ได้คุณอาจจะเจอคนที่ ตัวคุณอาจจะดีแต่ใจตัวคุณไม่พร้อมเนี่ยมันยิ่งทำให้ไปทำร้ายจิตใจคนที่เข้ามาได้ด้วยเหมือนกันนะเราต้องระวังให้ดีเพราะฉะนั้นการที่คุณประคับประคองใจรักตัวเองให้เยอะรักตัวเองให้เป็นเนี่ยยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆที่เข้ามาหรือว่าการจะรักใครสักคนเนี่ยมันเต็มที่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องระวังให้ดีเมื่อไม่พร้อมทุกๆอย่างมันก็จะไม่พร้อมตามด้วยเช่นกันอ่ะดูซิว่าในเรื่องของไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกริยะ ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ทุรคานะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพระแม่ทุรคาความเข้มแข็งความแข็งแกร่งการประสบพบเจอความรักที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับคุณสามารถไปไหว้ในเรื่องพระแม่ทุรคาและพระแม่กาลีพระแม่อุมานะครับเพื่อจะหนุนนำให้ ความรักของตัวคุณเนี่ยมีความสำเร็จผลสำเร็จมากขึ้นพบเจอคนดีๆมากขึ้นนะครับ และสามารถที่จะไปไหว้นะพระแม่ทุรคาที่วัดแขกสีลมนะครับเพื่อจะหนุนนำความรักของตัวคุณให้สมหวังมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นกุมารทองนะครับพลังงานกุมารทองไพ่ขึ้นในเรื่องของการดูแลรักษาจิตใจตัวคุณให้ดีบางครั้งตัวเองนะครับอาจจะทำตัวเป็นเด็กๆนะทำตัวที่ไร้เดียงสานะไม่คิดอะไรเยอะอะไรมากเนี่ยแต่ก็จะนำพาซึ่ง ความคิดน้อยไปนะเออคิดอะไรที่มันตื้นเขินเกินไปนะบางทีบางสิ่งบางอย่างก็เกิดความผิดพลาดได้นะครับก็ต้องระวังให้ดีนะอันนี้เป็นคำที่ครูบาอาจารย์นะครับส่งทอด ออกมานะกับไพ่สิทธิกริยานะครับในเรื่องของการที่คุณเองก็ต้องระวังยิ่งถ้ามีความผิดพลาดนะหรือเจอใครที่เป็น one night stand เนี่ยแล้วคุณ เผลอเรอด้วยความสนุกของคุณเผลอเรอด้วยความไม่ตั้งใจของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นกุมารทองก็คือเป็นเรื่องของเด็กได้ด้วยนะอ่าต้องระวังเหมือนกันในเรื่องการที่มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์เหมือนกันเออถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองให้ดีหรือว่าไม่สนใจว่าความรักจะเป็นยังไงเออเพียงแค่ความรู้สึก แป๊บๆแล้วคุณก็ไม่ได้คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกก็มีโอกาสพลาดค่อนข้างเยอะเนี่ยไพ่เตือนมาด้วยนะครับต้องระวังให้ดี มาดูในเรื่องของไพ่บุญญาภินิหารนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการล้างห้องน้ำวัดนะครับเพื่อขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆนะได้ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการล้างเท้าพ่อแม่ของคุณและขอพรนะครับพระอรหันต์ในบ้านนี่แหละเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้นะครับที่จะไปขอพรพ่อแม่ของคุณหรือการกตัญญูต่อท่านนะไปหาท่านบ้างปรึกษาคุยกับท่านบ้างนะครับเพื่อจะได้รับพรดีจากพ่อแม่ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะพ่อแม่ของคุณนี่แหละเป็นพร อันประเสริฐนะครับ แล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูไพ่ขลังนะครับจะเตือนเจ้าชะตาว่าอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นไพ่ทรัพย์สมบัตินะครับ ไพ่ขึ้นทรัพย์สมบัติเป็นการที่คุณเองต้องเห็นคุณค่าของความรักนะครับเห็นคุณค่าถึงใจคุณคุยด้วยนะครับคุณค่าของเขาเขารู้สึกอย่างไรคุณทำให้ เป็นการเติมเต็มความรู้สึกของเขานะได้ดีรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันถ้าเขายังไม่พร้อมกับความรักก็อย่าไปบีบคั้นหัวใจตัวเขาอย่าไปเร่งรีบตัวเขาจนเกินไปเพราะสิ่งนี้ทำให้คุณ ผลักความสัมพันธ์นั้นออกไปนะต้องระวังให้ดีมันทำให้ยิ่งไม่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าคุณจะใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างไรมากกว่าเพราะสิ่งที่มีคุณค่าคือเรื่องของความรู้สึก ของกันและกันเขาเห็นคุณค่าของคุณคุณเห็นคุณค่าของเขาการที่คุณเองรักษาน้ำใจกันมีความสุขในสิ่งที่เป็นรู้จักกันมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ต่างๆมันจะค่อยๆที่จะชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นนะครับ คนที่คุยด้วยเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นผูกมัดเนี่ยเขาไม่อยากถูกผูกมัดเขาไม่อยากที่จะมากำหนดกฎเกณฑ์ว่าชีวิตความรักต้องเป็นยังไงชีวิตความรักต้องเป็นดังที่ใครสักคนต้องกำหนดแต่ชีวิตความรักมันเป็นสิ่งที่คุณหรือเขาเนี่ยเข้าใจกันนะไอ้เรื่องความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นเรื่องรองไปเลยนะเออมันเป็นเรื่องของการที่มันเข้าใจกันมากกว่าถึงแม้ว่าสถานะยังไม่มีนะตอนนี้ แต่หากมันรักกันหากเรารักกันหากมีชอบพอกันมันก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้นะมันเป็นการที่มันไม่ผูกมัดแต่มันก็ให้ความรักเหล่านั้นนะมันยืดยาวไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีนะครับครูบาอาจารย์นะชี้แนะแนวทางสั่งสอน ผ่านทางไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นจี้กงนะครับพลังงานไพ่จี้กงเนี่ยบ่งบอกนะ ครูบาอาจารย์เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความที่คุณเองต้องมีความเมตตากับเขาแล้วก็ไม่ต้องไปยึดติดนะพลังงานจี้กงคือไม่ยึดติดอะไรเลยนะเป็นการที่คุณเองใช้ชีวิตเรียบง่ายใช้ชีวิตอิสระนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรมากอย่าไปคาดหวังเยอะแต่ไม่ได้ว่าคุณไม่ได้หวังกับความรักนะแต่เป็นเรื่องการที่คุณปล่อยวางบางอย่างที่คุณอยากจะทำสิ่งนั้นอยากทำสิ่งนี้อยากให้เขาคิดแบบนั้นอยากให้เขาทำแบบนี้บางอย่างมันก็ไปบังคับจิตใจใครไม่ได้นะครับต่อมาให้ขึ้นในเรื่องของพระแม่คงคานะครับ ไพ่พระแม่คงคาขึ้นในเรื่องของการปล่อยวางนะครับการที่คุณเองปล่อยวางเรื่องราวต่างๆเรื่องสิ่งต่างที่มันผ่านมาเรื่องสิ่งต่างที่เป็นในปัจจุบันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ความทั้งใจเย็นทั้งในเรื่องของจิตใจที่เข้มแข็งนะครับการที่คุณชำระล้างจิตใจให้ตัวคุณดีขึ้นและเห็นถึงความเป็นจริงมากขึ้นเนี่ยก็จะช่วยทำให้คุณเข้าใจเขามากขึ้นได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการที่คุณเองช่วงนี้ก็อุทิศบุญส่วนกุศลนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกตาเทพเทวาที่ปกปักรักษานะครับก็จะหนุนนำให้ชีวิตในเรื่องของความรักของตัวคุณเกิดความชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม มาดูซิว่าไพ่บุญญาปาฏิหาริย์ว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับไฟนะครับอาจจะถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะครับถวายโซลาร์เซลล์ได้หมดเลยนะครับรวมไปถึงการใส่บาตรนะครับใส่บาตรทำบุญหน้าบ้านของตัวคุณก็ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่นำเป็นสิ่งดีๆที่คุณสามารถสร้างได้ให้เกิดความสำเร็จให้เกิดความสมหวังในความรักในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับชื่อว่าไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับเจ้าชะตาบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นทางแยกนะ มีหลายความคิดนะที่เกิดขึ้นในใจของตัวคุณนะมีความลังเลสงสัยในความรักเยอะนะครับว่ามันดีไหมว่าจะโอเคกับใจตัวคุณหรือเปล่ามันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่านะในเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆไพ่คือทางแยกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเลิกกับเขานะแต่เป็นเรื่องของทางแยกที่คุณต้องเลิกที่จะคิดลบมากกว่านะเลิกที่จะ คิดไปเองนะ <laughs> มีอะไรก็พูดมีอะไรก็คุยกันตรงๆนะมันจะเป็นการช่วยหรือเดินทางในความรักไปต่อได้นะบางอย่างคุณก็อย่าคิดเยอะเกินไปมีอะไรก็พูดก็ตรงๆนี่แหละเป็นจุดสำคัญอย่าคิดเอาเองไม่งั้นความสัมพันธ์จะแย่จากความคิดของตัวคุณนะครับ คู่ของคุณเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีเหตุผลนะค่อนข้างจะรับฟังนะค่อนข้างที่จะ ให้ความ หมายของตัวคุณว่าคุณจะยังไงต่อความสัมพันธ์บางอย่างคุณคิดไปเองบางทีเขาอะแทบไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำไปนั้นก็ต้องระวังเรื่องความคิดตัวคุณที่จะ ทำลายความสัมพันธ์ของตัวคุณเองมากกว่านะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับ แนะนำสั่งสอนผ่านไพ่สิทธิกริยะ ไพ่ขึ้นเป็นพระพุทธนะครับเนี่ยพระพุทธชัดเจนมากนะไพ่ขึ้นย้ำในรอบเนื้อเรื่องการพูดคุยกันตรงๆนะพระพุทธหมายถึงคำพูดการเจรจาการพูดคุยการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นจุดหลักสำคัญที่เมื่อคุณเปิดอกเปิดใจคุยกันนะเรื่องเรื่องมันก็จะจบเรื่องเรื่องมันก็จะดียิ่งขึ้น ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระอัคนีนะพระอัคนีเป็นพลังงานของ ความใจร้อนนะอย่าใจร้อนอย่าที่จะ เอาอารมณ์มาก่อนเหตุผลนะครับไม่สบายใจอะไรรู้สึกไม่ดีอย่างไรก็พูดก็คุยกันตรงๆดีกว่าอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งยิ่งอารมณ์เป็นที่ตั้งเนี่ยมันอารมณ์ไปอารมณ์กันมาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงได้อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ มาซิว่าไพ่ บุญญาปฏิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมโดยการที่คุณเองไปบริจาคเลือดนะครับเพื่อจะหนุนนำขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องของชีวิตในเรื่องของความรักได้มากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการไปอาบน้ำมนต์นะครับอาจจะชวนกันไปทั้งคู่ก็ได้นะไปอาบน้ำมนต์เพื่อจะชำระล้างร่างกายชำระล้างจิตใจชำระล้างในเรื่องของความโศกชำระล้างในเรื่องของความเศร้าชำระล้างในเรื่องของอุปสรรคปัญหาให้ออกไปจาก ตัวคุณทั้งคู่และพบเจอแต่สิ่งดีๆร่วมกันมีความใจเย็นเหมือนเราได้เอาน้ำสัมผัสร่างกายให้เกิดความใจเย็นมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเลขมงคลนะครับเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องความรักของตัวคุณเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลขศูนย์ ไพ่ขึ้นเป็นเลขสี่นะครับ ไพ่ขึ้นเลขสี่นะตรงกับพุทธเลยนะในเรื่องของเลขมงคลในห้องช่วงนี้ให้คุณนำเลขสี่นะครับแล้วก็เลขศูนย์เสริมในเรื่องของคำพูดดีๆนะการที่กล้าจะพูดมากขึ้นอะไรก็ตามที่พูดแล้ว มันจะเกิดสิ่งดีตามมาสิ่งที่ไม่ดีจะเป็นศูนย์นะครับดังนั้นเนี่ยคุณนำเลขสี่เลขศูนย์เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับ ทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นการหนุนดวงของคุณทั้งคู่ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ไสยศาสตร์นะครับ อืมในเรื่องไพ่ไสยศาสตร์เป็นเรื่องของความเครียดของตัวคุณที่เกิดขึ้นนะครับอ่ามีโอกาสที่คุณเจอเรื่องร้ายๆเจอเรื่องไม่ดีมาเยอะนะครับแล้วก็อ่าเจอเรื่องความผิดพลาดก็มามากมายแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องโฟกัสปัจจุบันมากกว่าโอกาสมาแล้วนะต้องลงมือทำให้ดีโอกาสมาแล้วไม่ใช่ว่าคุณจะปัดโอกาสออกไปโดยที่คุณกลัวว่าจะทำไม่ได้กลัวว่ามันจะไม่ดีกับตัวคุณดังนั้นคุณต้องเปิดใจให้มากยิ่งขึ้นไม่ฉะนั้นเนี่ยคุณจะพลาดโอกาสในเรื่องของการได้งานในปัจจุบันได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องของการได้รับงานมากยิ่งขึ้นเป็นเลขอะไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขแปด เลขหนึ่งเลขแปดเสริมในเรื่องของความสำเร็จนะเสริมในเรื่องของความมั่นใจนะครับเสริมในเรื่องของความสำเร็จที่ เป็นในเรื่องของความตั้งใจเป็นเรื่องความมุ่งมั่นนะความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะครับในเรื่องของเลขหนึ่งและเลขแปดนะครับให้คุณ นำเอาไว้รอบๆตัวคุณไม่ว่าจะทำเป็นวอลเปเปอร์นะครับจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงนะการงานของตัวคุณให้สำเร็จมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่หนักหน่วงนะครับแบกนะแบกภาระเยอะนะในช่วงนี้นะครับในเรื่องของความคิดอะไรอย่างที่เป็นไอเดียนะครับในเรื่องของการทำงานนะบริหารเรื่องต่างๆหรือว่าเป็นเรื่องของการที่คุณหาโอกาสมันอาจจะเหนื่อยหรือหนักเพิ่มขึ้นจากการที่คุณอยากจะได้ความก้าวหน้าอยากได้ความสำเร็จถึงแม้จะเหนื่อยจะหนักแต่ก็คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณกระทำนั้นอย่ายอมแพ้นะครับอย่ากลัวอย่ากังวลนะ สู้และมุ่งมั่นต่อถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะหนักแต่ก็คุ้มค่าในอนาคตนะครับ มาดูเรื่องของเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องของการงานตัวคุณเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่ง ไพ่ขึ้นเป็นเลขเก้านะครับเลขหนึ่งเลขเก้าเสริมในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเลขหนึ่งเสริมในเรื่องของความมั่นใจที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับคุณสามารถจะทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนนำดวงตัวคุณในเรื่องของการงานได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่อยุติธรรมนะครับไพ่ใบนี้นะเป็นในเรื่องของการที่คุณ มีโอกาสเข้าข้างตัวเองสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าในเรื่องของจุดเด่นตัวตนของตัวคุณเนี่ยเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของ เป็นในเรื่องของอารมณ์ตัวคุณเองคิดว่าสิ่งนั้นมันดีสิ่งนั้นมันทำสิ่งนั้นทำนี้แล้วมันเกิดความผิดพลาดเออมันคิดว่าเอ้ยมันไม่เป็นไรหรอกมันทำได้อะไรเงี้ยเออมันทำให้คุณอาจจะมองข้ามบางสิ่งบางอย่างไปนะต้องระวังให้ดีเหมือนกันว่าเอออยากจะสำเร็จคุณก็ต้องมีการตั้งสติหน่อยว่าเอ้ยข้อดีข้อเสียหรือสิ่งที่มันผ่านพ้นมาแล้วอะไรคือสิ่งที่คุณเรียนรู้มาแล้วบ้างอะไรคือสิ่งที่ผิดพลาดมาแล้วบ้างแก้ไขอย่างไรจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลนะครับในเรื่องของการเสริมดวง ในเรื่องของธุรกิจของคุณนะครับเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่ง ไพ่ขึ้นเป็นเลขหกนะครับเลขหนึ่งแล้วก็เลขหกเสริมในเรื่องของความสุขเสริมในเรื่องของความมั่นใจนะครับมั่นใจที่จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในเรื่องของธุรกิจมีความไหลลื่นมีการขจัด ปัญหาขจัดอุปสรรคไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยคุณสามารถจะทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะหรือว่าจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ทั้งเลขหนึ่งแล้วก็เลขหกด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่า ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่สมบูรณ์นะครับในเรื่องของการมีสติปัญญามีในเรื่องของการสร้างในเรื่องของความก้าวหน้านะในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นหาโอกาสต่างๆที่มีโอกาสเป็นไปได้อย่ารีรอที่จะแก้ไขนะครับในเรื่องของหนี้สินต่างๆในเรื่องของรายจ่ายต่างๆก็เร่งทำนะเร่งเก็บเงินเร่งลงทุนให้เรียบร้อยไม่ใช่ในอนาคตมีเรื่องรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณควบคุมไม่ได้ด้วยในเรื่องรายจ่ายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากอนาคตนั้นคุณเร่งเก็บเร่งสร้างเงินสร้างทองในปัจจุบันจะดีกว่าอย่ารีรอและอย่าใช้หมดเดี๋ยวมันจะชักหน้าไม่ถึงหลังในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของ การเงินตัวคุณในห้องนี้ ไพ่ขึ้นเป็นเลขห้า ไพ่ขึ้นเป็นเลขสองนะครับเลขห้าเสริมในเรื่องของสติปัญญาเลขสองเสริมในเรื่องของความมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้นด้วยสติปัญญาของตัวคุณเองนะแล้วเนี่ยทำให้เงินคุณไหลเวียนดีจากการที่คุณมีทั้งสองเลขนี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับไม่ว่าคุณจะทำเป็นวอลเปเปอร์ไม่ว่าคุณจะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนการเงินของตัวคุณให้มีความปังมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ